ตอนนี้ไป บุคคลที่จะได้รับมรดกของข้าพเจ้าตามพินัยกรรม มีอยู่3 คน2 คนเป็นบุตรชายของข้าพเจ้า อีก1 คนเป็นภรรยาของข้าพเจ้า
เพนไม่ยอมหรอก เพนจะฟ้องให้พินัยกรรมเป็นโมฆะ คอยดูนะ
อย่าด้วยถอยเลย ถอยถอยถอยเลย ยิงกันไป